adv 150 นะครับผมมาติดตั้งไฟสปอตไลท์ 40 วัตต์นะครับ 3 ลำแสงนะครับ ตำแหน่ง crash bar แบบนี้นะครับ เรามาดูลำแสงแรกกันเลยนะครับ สีขาวล้วนนะครับ คือไฟต่ำนะครับ อันนี้ไฟหน้าเดิมๆนะครับผม แสงจะแบบแทบไม่เห็นเลยนะครับ อันนี้สปอตไลท์นะครับผม ไฟต่ำนะครับ สปอตไลท์ไฟต่ำครับ เดี๋ยวรอคนเดินแป๊บหนึ่ง สีเหลืองจะเป็นไฟสูงนะครับ แยงตานะครับ มาดูสีขาวเหลืองนะครับผม อันนี้ทั้งสูงทั้งต่ำพร้อมกันนะครับ แล้วก็ไฟพาสเป็นสีเหลืองล้วนแบบนี้นะครับ เปิดสีขาวอยู่ก็พาสเหลืองแบบนี้ได้นะครับ เรามาดูแสงหน้ารถว่าแยงตาไหมนะครับผม แสงสปอตไลท์นะครับ วิ่งลงพื้นแบบนี้นะครับผม นะครับ ไม่ฟุ้งไม่แยงตานะครับผม คู่เดียวจบนะครับ SUNBEAM ประกัน 6 เดือนเต็มครับ